สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ อยู่ในช่วงการรอคอยนะคะ รอคอยอะไรใช่ไหมคะ ก็คือ เราส่งลูกค้าสินเชื่อไป1คนเนาะ กับเพื่อนคนเดิมนะคะ แต่ตอนนี้จะไม่ใช่ธนาคารเกียรตินาคินแล้วนะคะ จะเป็นธนาคาร Land and House ซึ่งเราก็ถามเพื่อนใช่ไหมคะว่าใช้เวลา พิจารณากี่วันเหรออะไรอย่างเงี้ย เพื่อนบอกไม่เกิน2วันเราก็โอเครวดเร็วใช้ได้ เราก็เลยโทรไปถามลูกค้าที่เคยติดต่อไว้คนหนึ่งนะคะ ที่เขามีสินเชื่อของเกียรตินาคินแล้วใช่ไหม ก็เลยบอกว่าอยากจะได้อยู่งั้นก็สมัครแล้วกันธนาคาร Land and House รู้สึกดอกเบี้ยจะถูกกว่าเกียรตินาคินเยอะเลยอะไรเงี้ย อาจจะกะว่าจะเอาไปปิดเกียรตินาคินหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าดอกเบี้ยแพงกว่าก็เลย ก็บอกไปว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ปัญหาเกิดตรงไหนรู้ไหมคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยไม่บอกเราว่าจริงๆแล้วฐานเงินเดือนเท่าไหร่ บอกแค่ว่ารายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ เราก็เลยคิดว่าเป็นลูกค้าที่ รายได้ต่อเดือนที่เขาบอกมาที่ค่อนข้างสูงน่ะเป็นหลักแสนน่ะ เป็นแค่มีเงินเดือนอย่างเดียว จริงๆไม่ใช่ค่ะ จริงๆเป็นลูกค้าประเภทที่ว่าเงินเดือนไม่เยอะ 2-3 หมื่น แต่ว่านอกนั้นที่รายได้รวมเป็นแสนน่ะ มาจากค่าคอมมิชชั่นทั้งนั้น <laughs> เราเพิ่งมารู้ทีหลังเนาะ เมื่อส่งเรื่องไปที่เพื่อนแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็ ตอนนี้ต้อง คือเอกสารนี้ต้องเก็บ เยอะมากเลย statement สลิป 3 เดือนนะคะ โบนัสด้วย statement อีก 6 เดือน แล้วไอ้แบงค์เนี้ย ที่ลูกค้าทำงานอยู่เนี่ย เกิดว่า statement น่ะ ขอทางแอปพลิเคชันไม่ได้ หมายถึงว่าดึงจากแอปทางมือถือไม่ได้ ต้องไปขอกับ IT ของธนาคารเลยของที่ทำงานเขาเลย ใช้เวลา1อาทิตย์ นี่แหละค่ะ ทำให้เราแบบว่า คืออารมณ์เสียมากเลย จะผ่านหรือไม่ผ่านก็ไม่รู้ แล้วต้องเสียเวลานานด้วย คือ ที่เราส่ง ลูกค้าสินเชื่อไปให้เพื่อนเพื่อ ตัดสด หมายถึงว่าได้ค่าคอม 2.5% ของวงเงินเนี่ย เพราะว่าเราอะ เงินไม่พอใช่ไหมคะ แล้วเราต้องมารอเป็นอาทิตย์เนี่ย คือมันไม่ใช่เรื่องที่แบบสนุกเลยค่ะ ก็คือต้องแบบถูรูถูกัง แล้วแบบต้อง ไปหยิบยืมเพื่อนมาอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ แย่เลยอะค่ะ <laughs> แล้วช่วงนี้ขายอะไรก็ยากด้วยเนาะ ก็เลยเนี่ย เมื่อกี้เราเข้าไปดูใช่ไหมคะ เรื่องที่ว่า ลูกค้ามันก็แบบว่า ไม่ยอมส่ง statement มาให้ตั้งแต่แรก ก็คือจะต้องรอดูผลสกอร์ก่อนว่าผ่านไหม เคสเขาไปต่อได้ไหม เขาถึงจะไปขอ statement และทีนี้เพิ่งมารู้ว่าผ่าน สกอร์ผ่านเมื่อ หลายวันต่อมา และทีนี้ก็ต้องรอ statement อีกเป็นอาทิตย์ <laughs> ไปๆมาๆเคสนี้กว่าจะได้รู้ผลก็คืออาทิตย์กว่าแล้วมั้งคะ อันเนี้ย จนสงสัยว่าเงินเดือนเราจะออกก่อนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยค่ะ คือแบบ อารมณ์เสียมากเลย <laughs> มาเจออะไรแบบนี้เนาะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องรอ เพราะว่าเราอยาก ได้ รายได้เพิ่มอะเนาะทำไงได้ <laughs> ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่มารับฟังเราบ่นค่ะ สวัสดีค่ะ